ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมกับบรรยากาศหนาว ยังหนาวอยู่นะครับผมยังหนาวอยู่เลย บ้านผมยังหนาวอยู่ เป็นดอกชั้นเดียวก็สวยดีนะดอกชั้นเดียว ไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากมายนะ ถึงจะเป็นดอก ก็มีความสวยอีกแบบหนึ่งนั่นแหละนะอันนี้ผมทำใหม่นะทำขึ้นใหม่ อันนี้ผสมขึ้นมาใหม่ แล้วก็ลองมาเสียบดู ไม้เหล่านี้ยังไม่ได้สมบูรณ์นะมีไม่กี่ต้นหรอกนะที่ขายมีแต่ต้นเดิมๆเพราะว่า หนาวผมยังไม่ได้เสียบไม้เลย อันนี้ผมเลี้ยงกิ่งเอาไว้ก่อนนะ เลี้ยงกิ่งเอาไว้จะได้เสียบ ขอโทษด้วยครับผมจะได้เสียบตัวนี้ด้วย ตัวนี้ก็เหลือต้นเดียวช่วงนั้นทำอยู่สิบกว่าต้นขายหมดไปหมดแล้วเลย ก็ต้องไว้ทำพันธุ์เดี๋ยวมาชอบเผื่อชอบแบบนี้นะ อันนี้จะเป็น นะรากกินผาแบบนี้นะ อันนี้จะ มีแผลแบบนี้แหละนะนิดนิดหน่อยนะประมาณนี้แหละ หน่อยไหม อันนี้จะเป็น ญี่ปุ่นนะไม่ใช่ญี่ปุ่นซาอุซาอุนะเป็นยักษ์ซาอุนะ ไม่แน่ใจนะว่าเป็นยักษ์ซาอุหรือเป็นลูกผสมที่ผสมขึ้นในช่วงนั้นนะในช่วงนั้นผมก็มีการผสมไม้ขึ้นแล้วก็ เวลาพ่อปลูกก็ไม่ได้มี หมายถึงว่า มั่วนั่นแหละนะทำมั่ววางมั่วไว้นะก็ไม่รู้ว่าดอกจะเป็นแบบไหนนะ ก็เห็นช่อดอกมาก็หนาหนาดีอยู่นะ อันนี้ไม่เกี่ยว ตัวนี้เป็นไม้เสียบนะตัวนี้ก็เป็นไม้ที่ทำทำขึ้นมาเช่นกันนะ ก็ อันนี้เวลาโตนะเอาไปดัดทำทำอะไรให้เป็นลีลา ก็จะสวยได้เช่นกันนะอันนี้ดอกช่อดอกก็ออกเยอะดีนะตัวนี้ก็เป็นชั้นเดียวที่ทำขึ้นมา ก็เผื่อชอบคู่นี้ สองร้อยยี่สิบบาทรวมส่งทุกอย่างนะครับผมอันนี้สองร้อยยี่สิบบาทรวมส่งทุกอย่างเลย ได้คู่นี้ไปเลี้ยงครับผมก็ ก็มีแค่นี้แหละ <laughs> ไม่มีอะไรเลยครับผม ต้องออกมาทำงานแล้วครับผมต้องเตรียมตัวมาทำงานเพราะหนาวมากใช่ไหมใส่เสื้อกันหนาว <laughs> ใส่เสื้อกันหนาวเห็นไหม ขอบคุณมากครับผมขอบคุณที่มาเยี่ยมชมครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ